จากความเดิมในตอนที่แล้วจาวูนะครับเริ่มรู้สึกปวดคอและสายตาเนี่ยก็เริ่มพร่ามัวขึ้นมาอย่างหนักในขณะที่เลนาร์ดเนี่ยก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องที่เขาเนี่ยจะลงสมัครนายกแทนที่แอนดรูทำให้อีฟนะครับตัดสินใจเปลี่ยนร่างเป็นเลนาร์ดเพื่อไปสืบเรื่องราวของแบล็คคอโดยตรงกับลาเชลและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก่อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่ห้าใน อี พี ที่สิบเจ็ด และก็สิบแปด กันได้เลยครับ ใน อี พี นี้เรื่องราวนะครับจะเริ่มต้นในกลางดึกคืนหนึ่งในตอนนี้อีฟที่เปลี่ยนร่างจากเลนาร์ดกลับมาเป็นตัวเองเธอเนี่ยก็ได้บอกกับนิกถึงเรื่องที่เลนาร์ดเนี่ยเข้าร่วมกับแบ็คคอแล้วและที่เธอรู้เรื่องนี้นั่นก็เป็นเพราะเธอเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นเลนาร์ดและก็ได้หลับนอนกับลาเชลเรียบร้อยทำให้นิกนะครับถึงกับพูดไม่ออกและอีฟเนี่ยก็บอกเขาต่ออีกว่า แบ็คคอเนี่ยต้องการควบคุมรัฐบาลโดยเริ่มจากการใช้เลนาร์ดที่พอร์ตแลนด์มีอีกเรื่องอดาลินจะกลับมาเป็นเฮกเซนบิดอีกครั้งเธอเนี่ยจะไม่ใช่คนที่คุณรู้จักอีกต่อไปคุณเนี่ยควรเตรียมใจเอาไว้ และพอพูดจบอีฟเนี่ยก็ได้เดินจากนิกไปครับ ขณะเดียวกันในบ้านของไบรอันลูกชายเพียงหนึ่งเดียวของครอบครัวเขาเนี่ยก็กำลังนั่งเล่นวิดีโอเกมอยู่ตามลำพังครับโดยที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยกำลังจะออกไปเที่ยวนอกบ้านแต่ก่อนที่พ่อแม่เนี่ยกำลังจะออกไปเพื่อนของไบรอันที่มีชื่อว่าโรเจอร์ก็ได้โทรศัพท์เข้ามาครับแต่ไบรอันเนี่ยก็ไม่ยอมรับสายหรือว่าพูดคุยกับใครทั้งสิ้นทำเอาคนเป็นพ่อแม่เนี่ยถึงกับหนักใจ จนกระทั่งพ่อแม่ของไบรอันเนี่ยครับได้ออกจากบ้านไปโรเจอร์เนี่ยก็ได้มาเคาะประตูบ้านเพื่อพูดคุยกับไบรอันแต่ไบรอันเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดประตูอยู่ดีครับและเขาเนี่ยก็เลือกที่จะเดินลงไปชั้นล่างแล้วก็เล่นเกมตามลำพังอีกครั้ง แต่จังหวะนั้นเองเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นกระดาษสีแดงที่ถูกพับเอาไว้เป็นรูปหมาวางอยู่บนโต๊ะทำให้เขาเนี่ยสงสัยจนมองไปรอบๆตัวก่อนจะถูกใครบางคนเนี่ยทำให้เขาสลบไป และพอไบรอันเนี่ยครับได้ฟื้นขึ้นมาจากการสลบที่ด้านหน้าของแม่น้ำโดยที่ร่างกายของเขาเนี่ยถูกฝังเอาไว้ในดินมีแค่หัวที่โผล่พ้นออกมาเท่านั้นเองครับและเพียงเสี้ยววินาทีนั้นเองใครบางคนเนี่ยก็ได้ตัดหัวของเขาจนขาดสะบั้นอย่างรวดเร็ว กลับมาที่ทางฝั่งของนิกครับในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้บอกมอนโดกับโรซาลี่ถึงเรื่องที่อีฟเนี่ยบอกเขามาก่อนหน้านี้ทำให้โรซาลี่เนี่ยบอกกับนิกและมอนโดขึ้นว่า ตอนที่พวกคุณเนี่ยไปเยอรมันอดาลินเนี่ยอยู่ที่นี่โทนี่ก็ด้วยและโทนี่เนี่ยขู่จะเอาเงินอดาลินเนี่ยเลยจะโทรหาตำรวจและโทนี่เนี่ยก็ปรี่ไปหาเธอก่อนที่มันเนี่ยจะเกิดขึ้นเธอเนี่ยไม่ได้บอกคุณเพราะเธอเนี่ยกลัวว่าคุณจะทำอะไรเธอ พอพูดจบนิกเนี่ยก็รีบกลับไปที่บ้านของตัวเองและนำหีบที่ใส่แท่งไม้วิเศษเอาไปเก็บไว้ในเส้นทางลับโดยที่อดาลินเนี่ยหลับอยู่แต่จู่ๆนะครับอดาลินเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาทำให้นิกเนี่ยต้องทำทีเป็นว่ามาหาน้ำดื่มก่อนที่อดาลินจะบอกเขาถึงเรื่องที่เธอเนี่ยจะกลับไปทำงานที่บริษัทเหมือนเดิมและแน่นอนนะครับวันนิกเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามอะไรเธออยู่ดี ส่วนทางฝั่งของจ่าวูในตอนนี้เขาเนี่ยก็นอนหลับฝันเห็นไอประหลาดลอยออกมาด้านใต้ประตูห้องน้ำและเมื่อเขาเปิดประตูออกมาก็พบว่ามันเนี่ยเป็นป่าซะอย่างนั้นครับ และไม่นานนักเขาเนี่ยก็ออกล่าวิ่งไปทั่วทั้งป่าก่อนจะตื่นขึ้นมาในตอนรุ่งเช้าทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าฝันนั้นเหมือนจริงมากจนเขาเนี่ยลุกขึ้นไปเปิดประตูห้องน้ำดูอีกรอบแต่มันเนี่ยก็เป็นห้องน้ำไม่ใช่ป่าเหมือนในฝันทำให้เขาเนี่ยไม่ได้คิดอะไรก่อนจะไปอาบน้ำแต่งตัวเหมือนเคยโดยที่เขาเนี่ยไม่ทันสังเกตเห็นใบไม้ที่หล่นอยู่บนพื้นภายในห้องของเขาเอง ขณะเดียวกันนิกเนี่ยก็ได้วาดแผนที่อุโมงค์ในเส้นทางลับที่บ้านของเขาให้มอนโดกับโรซาลี่เนี่ยได้ดูเพื่อให้พวกเขานะครับตรวจสอบอุโมงค์ด้านหลังประตูเหล็กนั้นให้แทนเขาเพราะเขานะครับไม่สะดวกที่จะตรวจสอบตอนที่อดาลินอยู่นั่นเองซึ่งมอนโดกับโรซาลี่เนี่ยก็อาสาจะทำมันแทนเขาด้วยเช่นกันครับ และหลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้ไปที่สถานีตำรวจและเขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่อดาลินจะกลับไปเป็นเฮกเซนบีดอีกครั้งให้แฮงค์ได้ฟังจังหวะนั้นเองแฮงค์เนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์แจ้งเหตุฆาตกรรมเข้ามาพอดีทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบเดินทางออกไปยังที่เกิดเหตุกันต่อ และเมื่อไปถึงพวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่าในที่เกิดเหตุพบแค่หัวของเหยื่อเท่านั้นครับแต่กลับไม่มีตัวอยู่ที่ไหนเลยอีกทั้งบริเวณโดยรอบเนี่ยก็ไม่มีกล้องวงจรปิดหรือว่าพยานในที่เกิดเหตุทำให้ยากที่จะระบุตัวของเหยื่อได้นั่นเอง ส่วนทางฝั่งของอดาลินเธอเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทเก่าด้วยความที่เจ้าของบริษัทนะครับต้องการให้เธอเนี่ยกลับมาทำงานและก็เป็นเฮกเซนบีดเหมือนอย่างที่เคยอดาลินก็เลยเผยร่างเฮกเซนบีดให้เจ้าของบริษัทดูเพื่อเป็นการยืนยันครับจนเธอเนี่ยได้เริ่มต้นทำงานในทันที กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์ครับพวกเขาเนี่ยก็ได้กลับไปยังสถานีตำรวจและจากผลชันสูตรศพก็ทำให้รู้ว่าเหยื่อเนี่ยถูกตัดคอด้วยดาบที่คมกริบ จังหวะนั้นเองจ่าวูเนี่ยก็เดินมาบอกพวกเขาถึงเรื่องที่เจอรายงานแจ้งคนหายเมื่อคืนนี้เป็นชื่อของไบรอันซึ่งตรงกับเหยื่อมากที่สุดทำให้นิกและแฮงค์นะครับรีบเดินทางไปหาพ่อแม่ของไบรอันกันต่อ และเมื่อไปถึงพ่อแม่ของไบรอันเนี่ยก็เล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องที่เมื่อคืนเนี่ยพ่อแม่ไม่อยู่ที่บ้านและครั้งสุดท้ายที่ได้เจอไบรอันคือเขาเนี่ยนั่งเล่นวิดีโอเกมอยู่ในห้องใต้ดินที่ทั้งไบรอันเนี่ยก็ไม่ยอมพูดคุยกับใครเลยเพราะเมื่อสามอาทิตย์ก่อนไบรอันกับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าโรเจอร์ถูกตัดสินว่าฆ่าคูมะเพื่อนของเขาเองโดยประมาทนั่นเนี่ยทำให้ไบรอันเนี่ยไม่คุยกับใครเลย หลังจากนั้นนิกและแฮงเนี่ยก็ได้ตรวจสอบบริเวณที่ไบรอันเนี่ยเล่นวิดีโอเกมจนได้เจอเข้ากับกระดาษสีแดงที่ถูกพับเป็นรูปหมาเอาไว้พ่อของไบรอันเนี่ยก็เลยพูดขึ้นว่า ผมรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำกระดาษนั่นจินอาคางิพ่อของคูมะเขาเนี่ยไม่เชื่อว่าที่ลูกเขาตายเป็นอุบัติเหตุเขาพูดในศาลว่าไบรอันกับโรเจอร์เนี่ยสมควรตาย พอพูดจบแฮงค์นะครับก็ได้รับสายโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าพบร่างของไบรอันแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุในทันที ในขณะเดียวกันมอนโดและโรซาลี่นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปในเส้นทางลับภายในบ้านของนิกพร้อมกับลงไปตรวจสอบอุโมงค์ด้านหลังประตูเหล็กนั้นกันสองคน กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงก์กันต่อครับเมื่อพวกเขาเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้พบว่าร่างของไบรอันถูกฝังเอาไว้ในดินโดยท่ายืนที่มีแค่หัวเนี่ยโผล่พ้นดินออกมาอยู่ข้างๆแม่น้ำทำให้นิกและแฮงก์นะครับคิดว่าฆาตกรเนี่ยต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างในการฝังไบรอันในท่ายืนแล้วก็ตัดหัวเขาแบบนั้น จังหวะนั้นเองแม่ของไบรอันเนี่ยก็โทรศัพท์มาบอกพวกเขาถึงเรื่องที่สามีของเธอเนี่ยบุกไปบ้านของอาคังงิเพราะเขาคิดว่าอาคังงิเนี่ยเป็นคนฆ่าไบรอันนั่นเองทำให้นิกและแฮงก์เนี่ยครับต้องรีบเดินทางไปยังบ้านของอาคังงิกันโดยเร็วที่สุด และเมื่อไปถึงพวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่าพ่อของไบรอันเนี่ยนอนสลบอยู่บนพื้นโดยที่มีจินและก็ภรรยาของเขาเนี่ยยืนอยู่ข้างๆและจินเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า เขาบุกเข้ามาจะทำร้ายผมผมแค่ป้องกันตัว ระหว่างนั้นเองแฮงก์เนี่ยก็ได้ไปปลุกพ่อของไบรอันขึ้นมาพร้อมกับช่วยพยุงเขาออกจากบ้านของจินไป ส่วนทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นดาบที่แขวนอยู่บนผนังบ้านจินทำให้เขาเนี่ยครับตั้งใจจะถามคำถามหลายอย่างกับจินแต่จินที่โมโหอยู่ก็บอกนิกแค่ว่า ผมเนี่ยจะไม่ตอบอะไรทั้งนั้นถ้าไม่มีทนาย พอพูดจบนิกเนี่ยก็ได้เดินออกจากบ้านจินไปยังสถานีตำรวจเพื่อสืบสวนพ่อของไบรอันกันต่อ แล้วพ่อของไบรอันนะครับก็ได้บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่เขาเนี่ยถูกสัตว์สีขาวตาสีฟ้าเข้าโจมตีครับแต่เขาเนี่ยก็มองเห็นไม่ชัดเพราะมันเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากนั่นเอง ไม่นานนักจินกับทนายเนี่ยก็มายังสถานีตำรวจแล้วก็ปรากฏว่าทนายเนี่ยมีหลักฐานที่อยู่ของจินชัดเจนโดยที่มีพยานรู้เห็นอีกยี่สิบห้าคนเลยทีเดียว ทำให้นิกนะครับถามจินถึงเหตุการณ์ที่คูมะลูกชายของจินเนี่ยเสียชีวิตลงไป จินเนี่ยก็เลยตอบเขากลับว่า โรเจอร์กับไบรอันเนี่ยดื่มกันจนเมาและโรเจอร์เนี่ยก็เอาปืนมาเล่นแล้วก็ยิงถูกคูมะผมเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครแค่สูญเสียลูกชายไปมันเนี่ยก็เศร้ามากพอแล้ว พอพูดจบทนายเนี่ยก็ได้พาจินออกจากสถานีตำรวจไป ตัดกลับไปที่ทางฝั่งของมอนโดและโรซาลี่ครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ลงไปในอุโมงค์ลึกของเส้นทางลับหลังประตูเหล็กจนไปเจอเข้ากับอุโมงค์ใหญ่ที่ทอดยาวไม่รู้จบคล้ายกับพวกเขาเนี่ยกำลังเดินอยู่ใต้เมืองไม่มีผิดและมันเนี่ยอาจจะเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมต่อไปยังถึงเซี่ยงไฮ้แต่ระหว่างทางพวกเขาเนี่ยก็เจอเข้ากับโครงกระดูกของคนที่ถูกมัดติดกับกำแพงเอาไว้อยู่ ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยกำลังสอบปากคำโรเจอร์กับแม่ของเขาอยู่ครับจนโรเจอร์เนี่ยบอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า วันที่คูมะตายผมกับไบรอันเนี่ยกำลังกินเบียร์กันอยู่แล้วคูมะเนี่ยก็เอาดาบของพ่อมาให้ดูผมเนี่ยก็เลยหยิบปืนของปู่มาให้เพื่อนดูเหมือนกันไบรอันเนี่ยได้หยิบปืนออกจากกล่องแล้วไกเนี่ยก็ลั่นกระสุนไปโดนผนังตอนนั้นเนี่ยผมเห็นคูมะเป็นเหมือนสัตว์อะไรสักอย่างไบรอันเนี่ยตกใจจนทำปืนหล่นแล้วไกเนี่ยก็ลั่นโดนคูมะผมเนี่ยสาบานได้ว่าผมเห็นอะไรไบรอันเนี่ยก็เห็นเหมือนกัน และพอพูดจบแฮงค์เนี่ยก็ได้บอกกับนิกถึงเรื่องที่จะไปเยี่ยมบ้านจินอีกครั้งแต่ครั้งนี้เนี่ยจะไปในฐานะกริมนั่นเอง และเมื่อไปถึงนิกเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่โรเจอร์บอกกับเขาให้พ่อแม่ของคูมะฟังทำไมพ่อแม่ของคูมะเนี่ยวกออกมาด้วยความหวาดกลัวกริมก่อนที่นิกนะครับจะเล่าเรื่องสภาพศพของไบรอันให้พวกเขาฟังทำให้พ่อแม่ของคูมะนึกขึ้นได้ว่าอาจจะเป็นฝีมือของอินุงามิหรือวิญญาณหมาที่คอยปกป้องครอบครัวของผู้มีพระคุณแต่อินุงามิเนี่ยก็เป็นเวเซนเหมือนกันซึ่งทนายนั้นเนี่ยก็คืออินุงามิของแม่คูมะเพราะพ่อของเธอเนี่ยเคยช่วยชีวิตทนายเอาไว้และทนายนั้นเนี่ยก็ล้างแค้นให้กับพวกเขาทำให้แม่ของคูมะเนี่ยพยายามจะติดต่อหาทนายแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆจินเนี่ยก็เลยอาสาจะไปบ้านของโรเจอร์ด้วยกันกับนิกและแฮงค์เพื่อช่วยหยุดอินุงามิเอาไว้ แต่เมื่อไปถึงก็ได้พบว่าตำรวจสายตรวจเนี่ยถูกทำร้ายพร้อมกับแม่ของโรเจอร์ภายในบ้านครับแต่ตัวโรเจอร์นั้นเนี่ยหายไปจินเนี่ยก็เลยบอกพวกเขาถึงเรื่องที่อินุงามิเนี่ยต้องมุ่งหน้าไปทำพิธีกรรมใกล้สะพาน ไม่นานนักพวกเขาเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์จากจาวูถึงเรื่องที่ทนายเนี่ยอยู่ตรงสะพานแม่น้ำแซนดี้หรือก็คือสถานที่พบศพของไบรอันนั่นเองทำให้พวกเขาเนี่ยครับรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นกันโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันมอนโดกับโรซาลี่ที่กำลังจะกลับออกมาจากเส้นทางลับพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับอดาลินที่กลับมาถึงบ้านพอดีพวกเขาเนี่ยก็เลยต้องรออยู่ภายในนั้นจนกว่าทางจะสะดวกครับแต่จู่ๆพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นอีฟเดินเข้ามาหาอดาลินเพียงลำพังพร้อมกับบอกอดาลินขึ้นมาว่า เราเนี่ยไม่มีเวลาได้คุยกันแบบตัวต่อตัวตอนนี้เนี่ยเหมาะสมแล้วมีเรื่องหนึ่งที่เธอเนี่ยควรรู้เอาไว้เธอเนี่ยได้รับการทาบทามจากแบล็คคอร์พวกเขาเนี่ยต้องการตัวเธอกลับไปเพราะเธอเนี่ยกำลังเป็นเฮกเซนบีดเธอเนี่ยกำลังทำให้ลูกตกอยู่ในอันตรายแต่ถ้าเธอเนี่ยทำร้ายนิกฉันเนี่ยจะกลับมาหาเธอ พอพูดจบอีฟเนี่ยก็ได้เดินออกจากบ้านไปในทันที กลับไปที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และเจนครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ไปถึงสะพานแม่น้ำแซนดี้แล้วแล้วก็พบว่าทนายเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวตัดหัวโรเจอร์ทำให้จินเนี่ยรีบเข้าไปห้ามทนายเอาไว้แต่มันเนี่ยก็ไร้ผลเพราะทนายเนี่ยเชื่อมั่นว่าตนทำสิ่งที่สมควรทำด้วยเกียรติของตนเองทำให้นิกเนี่ยครับเข้าไปช่วยเหลือจินด้วยการต่อสู้กับทนายอย่างดุเดือดก่อนจะเอาชนะมาได้ จังหวะนั้นเองจินเนี่ยก็พยายามช่วยโรเจอร์ออกมาจากที่ที่ถูกฝังเอาไว้โรเจอร์เนี่ยก็เลยบอกจินว่า ผมขอโทษผมเนี่ยไม่ได้ทำร้ายคุมะมันเนี่ยเป็นแค่อุบัติเหตุผมสาบานได้ จินเนี่ยก็เลยตอบเขากลับว่า ฉันรู้ ขณะเดียวกันเลนาที่กลับมาถึงบ้านเขาเนี่ยก็ได้พบกับลาเชลโดยที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ครับและเธอเนี่ยก็ได้พาไดอาน่าออกมาให้กับเขาทำให้เขาเนี่ยกอดไดอาน่าไว้ด้วยความคิดถึงพร้อมกับมองลาเชลไปพร้อมๆกันก่อนที่ อี พี ที่สิบเจ็ดจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน อี พี ที่สิบแปดกันเลยนะครับและใน อี พี นี้เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นณกลางดึกคืนหนึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีชายที่กำลังเมาหนักแล้วก็ขับรถไปตามถนนจนเขาเนี่ยไปชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักทำให้เขาเนี่ยค่อยๆพยุงร่างกายของตัวเองไปตามทางจนได้เจอเข้ากับชายอีกสองคนใต้สะพานลอยแต่ชายทั้งสองคนนั้นนะครับกลับเดินหนีเข้าไปอย่างไม่ใยดีทำให้เขาเนี่ยหมดแรงแล้วก็สลบลงไป จังหวะนั้นเองก็ได้มีชายชุดดำเนี่ยเข้ามาค้นตัวของเขาพร้อมกับนำโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์เนี่ยโยนทิ้งไว้ในพุ่มไม้ก่อนที่ชายชุดดำจะลากร่างของชายที่บาดเจ็บเนี่ยไปที่ไหนสักแห่ง ส่วนทางฝั่งของแฮงค์ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังเดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ได้เจอเข้ากับซูริสาวนักบำบัดที่เขาเคยปิ๊งครับแล้วก็ถูกปฏิเสธมาก่อนหน้านี้และเธอเนี่ยก็พยายามชวนเขาคุยด้วยความเป็นมิตรพร้อมกับชวนเขาเนี่ยไปกินข้าวที่บ้านของเธอแน่นอนนะครับว่าแฮงค์เนี่ยไม่ปฏิเสธเพราะเขาเองเนี่ยก็ยังมีใจให้กับเธอและตอนนี้เธอเนี่ยก็ดูเปิดทางให้กับเขาด้วยเช่นกัน กลับไปที่ทางฝั่งของชายชุดดำครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็ลากร่างของชายบาดเจ็บไปที่กลางถนนพร้อมกับบอกชายที่บาดเจ็บขึ้นมาว่า ฉันขอโทษมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องทำ พอพูดจบชายชุดดำเนี่ยก็ได้ขับรถเหยียบร่างของชายบาดเจ็บซ้ำไปซ้ำมาจนกระดูกเนี่ยแตกละเอียดก่อนที่เขาเนี่ยจะโวกออกมาแล้วก็ดูดกลืนอะไรบางอย่างภายในร่างของชายที่บาดเจ็บเข้าไปอย่างรวดเร็ว และในรุ่งเช้าวันต่อมาในวันนี้จ่าวูที่ตื่นนอนมาล้างหน้าแปรงฟันจู่ๆเขาเนี่ยก็สำลักอะไรออกมาอย่างรุนแรงครับและเมื่อเขาเนี่ยหยิบอะไรบางอย่างที่ติดคอเขาออกมาก็พบว่ามันเนี่ยคือก้อนขนของสัตว์ที่มีเลือดติดอยู่ ส่วนทางฝั่งของโรซาลี่เธอเนี่ยก็กำลังเปิดร้านสมุนไพรขายของให้กับลูกค้าอยู่แต่พอลูกค้าเนี่ยเดินออกจากร้านไปอีฟเนี่ยก็เดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับถามเธอขึ้นมาว่า เธอเนี่ยอยู่ในอุโมงค์ใช่ไหมฉันเนี่ยรู้สึกได้แต่อดาลินเนี่ยไม่เธอเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้วอีกไม่นานหรอก โรซาลี่เนี่ยครับก็เลยตอบอีฟกลับไปว่า ใช่ฉันอยู่เธอเนี่ยขู่อดาลินเธอบอกว่าถ้าทำอะไรนิกเธอเนี่ยจะฆ่าอดาลินฉันเนี่ยก็จะพูดแบบนั้นถ้าฉันเนี่ยเป็นจูเลียต สิ้นเสียงอีฟเนี่ยก็ได้เดินออกจากร้านสมุนไพรไปในทันที และทางฝั่งของนิกกับแฮงค์ครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ไปถึงที่เกิดเหตุจนพบว่าเหยื่อในครั้งนี้เนี่ยไม่มีกระดูกเหลืออยู่ภายในร่างกายเลยแม้แต่ชิ้นเดียวอีกทั้งยังไม่มีโทรศัพท์กุญแจหรือกระเป๋าตังค์อยู่ด้วย หลังจากนั้นนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้กลับไปยังสถานีตำรวจเพื่อสืบหาประวัติคดีที่คล้ายคลึงกันก่อนจะพบว่ามีคดีที่เหยื่อเนี่ยไม่มีกระดูกอยู่อีกสามคดีได้ จังหวะนั้นเองจ่าวูเนี่ยก็ได้บอกพวกเขาถึงเรื่องที่ปั๊มลายนิ้วมือของเหยื่อมาได้แล้วและเหยื่อเนี่ยก็มีชื่อว่าเควินมีคดีถูกจับหลายครั้งเมาแล้วก็ก่อความวุ่นวายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเมาและขับรถชนคนตาย และจากการตรวจสอบทะเบียนรถก็ได้พบว่าเหยื่อเนี่ยเพิ่งถูกรายงานเมื่อสามสิบนาทีก่อนว่ารถชนแล้วก็ถูกทิ้งไว้ที่สวนดิคัม ไม่นานนักจาวูเนี่ยครับก็ได้กลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเองเหมือนเดิมและจู่ๆมือของเขาเนี่ยก็เริ่มปวดขึ้นมาพร้อมกับสภาพมือที่เริ่มกลับกลายเป็นมือของหมาป่าครับจนเขาเนี่ยปวดหัวหนักแล้วก็ทรุดลงไปกับพื้นทำให้นิกและแฮงค์ที่เห็นเข้าพอดีก็รีบไปช่วยพยุงจ่าวูขึ้นมานั่งเหมือนเดิมแต่จ่าวูเนี่ยก็ไม่ได้เล่าอะไรให้พวกเขาฟังจนพวกเขาเนี่ยครับคิดว่าจ่าวูเนี่ยอาจจะหน้ามืดไปเท่านั้นเอง หลังจากนั้นนิกและแฮงค์นะครับก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่รถของเควินเนี่ยจอดทิ้งเอาไว้และตำรวจเนี่ยก็บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่มีพยานเห็นเควินในสวนที่ค่ำนี้ และเมื่อพวกเขาเนี่ยเข้าไปคุยกับพยานก็ได้พบว่าเขาเนี่ยคือพิงกี้คนที่เคยถูกแฮงค์จับจนจำกันได้แม่นเลยทีเดียวและพิงกี้เนี่ยก็เล่าให้พวกเขาฟังว่า เมื่อคืนผมได้เห็นเควินผ่านกระจกรถเขาเนี่ยเมาหัวลาน้ำเลยและล่าสุดที่เห็นเขาก็คือแถวๆถังขยะนั้น พอพูดจบนิกและแฮงค์เนี่ยก็ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงกับถังขยะจนพบกับโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋าตังค์ของเควินที่มีเงินอยู่ครบถ้วน และนั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยครับกลับไปหานักชันสูตรศพและนักชันสูตรศพเนี่ยก็บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่โครงสร้างกระดูกของเควินเนี่ยละลายหายไปหมดสิ่งเดียวที่บอกได้ก็คือเจอไคติเนตหรือเอนไซม์ย่อยอาหารในค้างคาวอยู่ปริมาณสูงในร่างกายของเหยื่อส่วนสีขาวๆบริเวณปากของเหยื่อมันเนี่ยคือกระดูกเหลวนั่นเอง ขณะเดียวกันพิงกี้เนี่ยก็ได้มีเรื่องกับใครบางคนแถวถังขยะใต้สะพานจนเขาเนี่ยครับถูกพวกมันเนี่ยลั่นไกปืนใส่ท้องแล้วก็ล้มลงกับพื้น ไม่นานนักชายชุดดำเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับหยิบโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์ของพิงกี้เนี่ยทิ้งไปก่อนจะบอกพิงกี้ขึ้นมาว่า ฉันขอโทษจริงๆจากใจถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ฉันหวังว่านายเนี่ยจะเข้าใจ พอพูดจบชายชุดดำเนี่ยก็ได้ลากพิงกี้ไปที่ถนนก่อนที่เขาเนี่ยจะขับรถทับพิงกี้ซ้ำไปซ้ำมาด้วยสายตาที่เหนื่อยล้าเต็มทน และหลังจากที่เขาเนี่ยครับได้ดูดกลืนกระดูกภายในร่างกายของพิงกี้ออกมาจนหมดเขาเนี่ยก็ได้ขับรถไปที่เทรลเลอร์แห่งหนึ่งเพื่อป้อนอาหารที่เขาได้มาเมื่อกี้กับพ่อแม่ของตนเอง และพอตกดึกแฮงเนี่ยก็ได้ไปที่บ้านของซูริเพื่อกินมื้อค่ำด้วยกันตามที่นัดเอาไว้แล้วซูริเนี่ยก็ทอดสะพานให้กับเขาอย่างว่าง่ายถึงขั้นที่เธอเนี่ยบอกกับเขาว่า ฉันเปลี่ยนใจเพราะคุณรู้ว่าฉันเป็นอะไรและฉันเนี่ยขอโทษฉันเนี่ยเสียใจจริงๆที่ตอนนั้นเนี่ยทำแบบนั้นลงไป ส่วนทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็กำลังนอนหลับอยู่และจู่ๆอดาลินเนี่ยก็ปลุกเขาขึ้นมาบอกว่า ฉันมีบางอย่างจะบอกฉันเนี่ยได้คุยกับเลนาร์ดเขาเนี่ยโทรมาเขาเนี่ยอยากเจอฉันเรื่องไดอาน่าเขาเนี่ยบอกว่าเธออยู่กับกลุ่มต่อต้านฉันคิดว่าเขาเนี่ยคงใช้ไดอาน่าเพื่อเข้าหาฉันด้วยเหตุผลบางอย่าง นิกเนี่ยก็เลยตอบอดาลินกลับไปว่า ถ้าเขาโทรหาอีกให้บอกผมนะ
I did not.
และเช้าวันต่อ มาแฮงเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่เขามี
Doesn't mean I won't.
ความสุขกับซูริให้นิกได้
Just give me the appointment.
ฟัง
I'm in no hurry.
และนิกเนี่ยก็เล่าเรื่องที่อดาลินบอกกับเขาเมื่อคืนให้แฮงฟังเช่นกัน แต่จังหวะนั้นเองแฮงเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์แจ้งเข้ามาว่าพบศพและกระดูกอีกรายทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบเดินทางไปที่เกิดเหตุ และเมื่อไปถึงพวกเขาเนี่ยก็พบว่าเหยื่อในครั้งนี้เนี่ยก็คือพิงกี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าพิงกี้เนี่ยอาจจะถูกยิงในสวนแซนดี้เพราะเขาเนี่ยไม่เคยไปจากที่นั่นแต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยต้องรู้ให้ได้ว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่พวกเขาเนี่ยก็เลยเดินทางไปหามอนโดกับโรซาลี่ และหลังจากที่ทั้งสี่นะครับได้เปิดหนังสือกริมดูก็ได้พบกับบาบาตัสออสซิเฟรสพวกมันเนี่ยจะล่าเหยื่อที่ได้รับบาดเจ็บคล้ายกับนกแร้งพวกมันเนี่ยจะไม่อยู่ตัวเดียวแล้วก็ไม่อยู่กับที่อีกทั้งกลิ่นเลือดและกลิ่นความตายจะดึงดูดพวกมัน พวกเขาเนี่ยก็เลยวางแผนกันว่าจะให้มอนโดเนี่ยเป็นเหยื่อล่อฆาตกรในคดีนี้ออกมาโดยการที่โรซาลี่เนี่ยจะทำน้ำหอมกลิ่นความตายแล้วก็ฉีดมันบนเสื้อผ้าของมอนโดนั่นเอง และเมื่อวางแผนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วโรซาลี่เนี่ยก็เริ่มปรุงน้ำหอมกลิ่นความตายขึ้นมาแต่มันเนี่ยมีกลิ่นเหม็นมากถึงขนาดที่ใครเนี่ยได้กลิ่นก็ต้องรีบอุดจมูกเอาไว้เลยทีเดียว ไม่นานนักน้ำหอมเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์ทำให้นิกมอนโดจาวูและแฮงนะครับก็ได้รีบออกเดินทางไปยังสวนแซนดี้กันโดยเร็วที่สุด และในจังหวะนั้นเองโรซาลี่เนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์จากอดาลินที่โทรเข้ามาบอกเธอว่าจะฝากลูกเอาไว้ที่โรซาลี่สักพักเพราะต้องออกไปหาลูกค้าทำให้โรซาลี่เนี่ยครับรับฝากลูกของอดาลินด้วยความเต็มใจ ส่วนทางฝั่งของมอนโดเมื่อเขานะครับได้ไปถึงสวนแซนดี้แล้วก็ลงมือฉีดน้ำหอมลงบนเสื้อผ้าก่อนที่จะนอนลงบนพื้นทำทีเป็นว่าแกล้งตายโดยที่นิกแฮงและจาวูคอยซุ่มอยู่หลังต้นไม้ไม่ไกลจากเขา ไม่นานนักชายชุดดำเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาใกล้กับมอนโดแต่จังหวะนั้นเองจาวูเนี่ยก็เหลือบไปเห็นหมาที่กำลังคุ้ยขยะอยู่ทำให้เขาเนี่ยวกออกมาโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ออกวิ่งไปสุดแรงเกิดจนสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างจนหัวล้มฟาดกับขอบหินแล้วก็สลบลงไปในทันที และนั่นก็ทำให้ทางด้านของชายชุดดำที่กำลังเดินเข้าใกล้กับมอนโดทำให้เขาเนี่ยครับได้กลิ่นของจ่าวูที่สลบลงไปผ่านทางสายลมเข้าพอดีทำให้เขาเนี่ยหยุดเดินแล้วก็เลือกที่จะเดินไปหาจ่าวูแทน และนั่นก็ทำให้นิกและแฮงค์เนี่ยงุนงงกับท่าทีของชายชุดดำพร้อมกับรีบออกตามหาจ่าวูที่หายไปพร้อมๆกัน จนกระทั่งพวกเขาเนี่ยครับได้ไปเจอเข้ากับจ่าวูที่นอนอยู่กลางถนนและกำลังจะถูกชายชุดดำเนี่ยขับรถทับร่างของจ่าวูไปพวกเขาเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือจ่าวูเอาไว้แล้วชายชุดดำเนี่ยก็รีบวิ่งหนีพวกเขาจนถูกรถชนเสียชีวิตคาที่ แต่ก่อนที่ชายชุดดำนะครับจะสิ้นใจลงเขานี่ก็บอกกับนิกขึ้นมาว่า พ่อแม่ฉันต้องพึ่งพาฉันพวกเขาเนี่ยหิวตลอดเวลาบอกพวกเขาว่าผมเนี่ยพยายามแล้ว และเมื่อคดีได้สิ้นสุดลงจาวูเนี่ยครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนมอนโดเนี่ยก็ขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านเพราะกลิ่นน้ำหอมของเขาเนี่ยแรงจนนิกและแฮงค์เนี่ยไม่สามารถไปส่งมอนโดได้จริงๆ อีกทางแฮงค์เนี่ยครับก็ได้เจอทะเบียนรถเทรลเลอร์ในกล่องถุงมือของชายชุดดำเข้านิกและแฮงค์เนี่ยก็เลยไปหาพ่อแม่ของชายชุดดำเพื่อพาไปดูศพลูกชายของพวกเขา และจังหวะที่นิกและแฮงค์เนี่ยออกจากห้องเก็บศพไปนั่นเองพ่อแม่ของชายชุดดำเนี่ยก็ได้วกออกมาแล้วก็กลืนกินกระดูกภายในร่างกายของลูกชายตนเองเข้าไปเพื่อความอยู่รอด ขณะเดียวกันอดาลินที่ได้พาลูกไปฝากไว้กับโรซาลี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปหาเลนาร์ดตามสถานที่นัดพบที่เลนาร์ดเนี่ยได้บอกเอาไว้ แต่แล้วจู่ๆใครบางคนเนี่ยก็เข้ามาจากทางด้านหลังของเธอและเธอเนี่ยก็ได้สลบลงไป ก่อนที่เธอเนี่ยครับจะฟื้นขึ้นมาในสถานที่ที่แปลกตาโดยที่คนตรงหน้าเธอเนี่ยก็คือเลนาร์ดพวกแบ็คคอแล้วก็ไดอาน่าครับซึ่งไดอาน่าเนี่ยก็รีบวิ่งเข้ามากอดอดาลินด้วยความคิดถึงเช่นเดียวกันกับอดาลินที่คิดถึงลูกของเธอมากเหมือนกันก่อนที่ อี พี ที่สิบแปดจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องกริมในซีซั่นที่ห้าใน อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดครับโดยในตอนนี้จาวูเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นเวเซนไปทีละนิดทีละนิดโดยที่เขาเนี่ยก็แทบจะไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเนี่ยทำอะไรลงไปบ้างและในท้ายที่สุดแล้วพวกผมนะครับคิดว่าจ่าวูเนี่ยต้องกลายเป็นเวเซนเต็มตัวอย่างแน่นอนครับส่วนอีฟในตอนที่เธอนะครับได้มาพบกับอดาลินแล้วก็ครูอดาลินเนี่ยมันเนี่ยก็ทำให้เราคิดกันได้เลยครับว่าจริงๆแล้วความเป็นจูเลียนเนี่ยก็ยังคงอยู่ในตัวเธอไม่ได้ไปไหนเลยแต่ที่เธอเนี่ยต้องทำแบบนี้มันคงต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างแน่ๆและอดาลินเองตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้เจอเข้ากับไดอาน่าแล้วแต่ว่าหลังจากนี้นะครับมันก็น่าลุ้นมากๆเลยว่าเธอเนี่ยจะถูกชักจูงเข้ากลุ่มแบ็คคอหรือไม่เพราะเธอเองเนี่ยก็คงไม่อยากเสียไดอาน่าไปอีกครั้งแน่ๆและถ้าเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าใครที่อยากรู้เรื่องราวกันต่อไปก็สามารถรับชมได้ใน อี พี ถัดๆไปเลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปพวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ๊กดิ้ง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 เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ